แต่จริงๆตัว Ultraformer เนี่ยสามารถยิงได้ถึงแบบทั่วหน้าเลยนะครับและลำคอเลย ถ้ายิงตรงบริเวณใต้ตาก็จะกระตุ้นคอลลาเจนได้ หางตายกคิ้ว อันนี้ก็สามารถช่วยได้หมดเลยเหมือนกัน มีปัญหาผิวหย่อนคล้อยนะครับ มีไขมันเห็นกรอบหน้าไม่ชัด ตรงนี้ก็จะช่วยได้ รูปโครงหน้าให้คมชัดขึ้นนะครับ แล้วก็ยกกระชับผิวหน้า แล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวด้วย จริงๆก็ขึ้นอยู่กับปัญหาของแต่ละคนเลยว่ามีปัญหาตรงไหนอย่างของคุณพี่เนี่ยตอนแรกกังวลเรื่องของความหย่อนคล้อยเนาะ แล้วก็เห็นเรื่องของกรอบหน้าไม่ชัด เราก็จะเน้นไปที่ตรงบริเวณแก้มล่าง แล้วก็บริเวณกรอบหน้า แล้วก็จะช่วยเก็บเหนียงขึ้นมาได้ด้วยครับจำนวนช็อตนะครับก็คือจริงๆอ่ะตาม standard เลยจะมีคร่าวๆอยู่แล้วว่าแต่ละบริเวณอ่ะจะใช้จำนวนช็อตเท่าไหร่ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าปัญหาของแต่ละบุคคลเช่นกันแต่ของคุณพี่อย่างนี้ก็คือถ้าเป็นบริเวณแก้มอย่างเดียวก็คือประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อย ครับเฉียวหรือเป็นเหนียงด้วยก็อาจจะ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ครับวันนี้เราจะมาทำตัวของ Ultraformer T กันนะครับ เคยทำ Ultraformer อย่างนี้มาก่อนไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่เคยเลยเนาะ งั้นเดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อนนะ Ultraformer T เป็นเครื่องยกกระชับนะครับ ที่จะใช้หลักการเดียวตัว HIFU เลย หรือ High Intensity Focus Ultrasound นะครับ ที่จะยิงคลื่นความร้อนลงไปที่ชั้น สแมส หรือว่าชั้นเส้นใยกล้ามเนื้อที่หมอศัลยกรรมตกแต่งใช้ในการดึงหน้านะครับ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาผิวหย่อนคล้อยนะครับ มีไขมัน เห็นกรอบหน้าไม่ชัด ตรงนี้ก็จะช่วยได้จะช่วยลดไขมัน ปรับรูปโครงหน้าให้คมชัดขึ้นนะครับ แล้วก็ยกกระชับผิวหน้า แล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวด้วย ก่อนทำนะครับ ก็จะเดี๋ยวให้แปะยาชาก่อนนะครับ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะขณะทำจะมีเจลเย็นๆทาก่อนจะทำนะครับ หลังทำจะมีความรู้สึกจืดๆตอนยิงความร้อนนิดนึงนะคะจะรู้สึกจืดๆเหมือนนวดหน้าประมาณนี้นะครับ แต่จะไม่ได้ความรู้สึกเจ็บมากเนาะ ถ้ารู้สึกเจ็บมากจะบอกได้นะครับ เดี๋ยวลดค่าพลังงานลงให้ได้นะก็หลังทำนะครับ จะเห็นผลทันประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วย แต่ว่าส่วนใหญ่จะเห็นผลประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะเห็นผลหลังทำเต็มที่เลยประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์นะครับ ความทำได้บ่อยก็คือจริงๆนะครับตัว Ultraformer เนี่ยทำหนึ่งครั้งอะระยะเวลาจะอยู่ได้ประมาณ หกถึงสิบ เดือน แต่ว่าก็คือควรจะทำได้ปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้งได้เลยครับ เพราะหลังทำครั้งแรกไปมันก็จะเป็นการกระตุ้นคอลลาเจนนะครับ แล้วก็ช่วยในการดึงชั้น สแมส ขึ้นมาด้วย แล้วก็จะคงอยู่สภาพนั้นไปด้วย แต่ว่าควรจะไป main maintain ได้ปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเลยนะครับ หลังทำไม่ต้องดูแลเป็นพิเศษเลยครับ เพราะอันนี้คือเป็นเครื่องใช้เครื่องยกกระชับนะครับ ก็คือหลังทำจะสังเกตได้ชัดเลยว่าไม่มีแผลเลย ไม่ต้องดูแลแผลอะไรเป็นพิเศษเลย แต่งหน้าทาครีมบำรุงผิวได้ตามปกติเลย แต่แค่จะหลีกเลี่ยงแสงแดด งดจับถูบริเวณที่รู้สึกได้นะครับ หลังทำจะมีอาการปวดบวมระบมตรงบริเวณที่ยิงช็อตไปได้นะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันแรก แต่จะเป็นกระบวนการของ inflammation หรือกระบวนการอักเสบที่มันจะกระตุ้นคอลลาเจนสร้างขึ้นมาเองนะครับ